มาดูน้ำหนักวันที่ 139 นะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 96.8 นะครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเลิกงาน นะครับ ต้องบอกว่าหลังจากกลับมา นี่ครับ แคนตาลูปนะครับ ต้องบอกว่า มัน ขมนิดๆนะครับ พอดีลูกไม่ทานนะครับ ช่วงนี้น่าจะน้ำเยอะด้วยนะครับ แคนตาลูปไม่หวานนะครับ แล้วก็ มีรสชาติขมแล้วก็จืดนะครับ ผมก็เลยรับผิดชอบครับ ด้วยความเสียดาย นั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ได้ กากแล้วกัน กากใยอาหารนะครับ ขมนะครับ รู้สึกขมไม่แน่ใจว่าเก็บไว้นานไม่น่าเกี่ยวเนาะ เก็บไว้นานมันก็ไม่น่าจะขม น่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว และแทบจะ พูดได้เลยว่าไม่หวานเลยนะครับ ผมว่ามื้อ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ภาพมันมืดไป นะครับ ก็นี่กลับมาจากที่ทำงานแล้วนะครับ ก็ แคนตาลูปนะครับ ต้องบอกว่าปกติผมก็ไม่ได้กินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือลูกไม่ทาน นะครับ ก็เลยเอามากินนะครับ ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีความหวานแล้วก็ขมด้วย นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนาะนะครับ ลูกถึงไม่ทานนะครับ ก็เพราะว่ามันขมแล้วมันไม่หวานนั่นเอง ผมก็เลยจัดการเลย นะ วันนี้เก็บนะครับ เก็บสแปร์ที่ลูกทานนะครับ ขม ขมคอเลย แต่ด้วยความเสียดายครับ ก็พอทานได้นะครับ พอทานได้ เพราะไม่งั้นถ้าเกิด ก็ต้องทิ้งนะครับ ขม ไม่รู้ว่าอยู่ในตู้เย็นมานานหรือเปล่านะครับ ลูกก็ไม่ทานเหมือนกัน พ่อก็เลยต้องมาทาน นะครับ วันนี้ก็ ดูทีนะครับว่าจะออกกำลังกายหรือเปล่านะครับ ฝนกลับมานี่ฝนไล่มาเลยนะฮะ ฝนไล่ตอนขากลับมาเลย ก็เลยรีบบึ่งกลับมาบ้านก่อน อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เวท วันนี้ว่าอยากจะพักผ่อนอยู่นะครับ ก็พยายามอย่าฝืนมากนะครับ ฝืนมากเดี๋ยว ร่างกายมันเกิดความเครียด เครียดแล้วมันหลั่งคอร์ติซอลนะครับ มันก็ทำให้ลดน้ำหนักไม่ได้สำเร็จเหมือนกัน ออกมากร่างกายเราก็เกิดความเครียดเหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย สำหรับใครที่กำลังออกกำลังกายอยู่เนาะ นี่วันนี้ก็ได้เมาส์ใหม่มาครับ เมาส์เก่าไม่ค่อยดีครับ ใช้พังบ่อยๆ ราคา Logitech นะครับ 200 กว่าบาทเอง ไร้สายนะครับ ไร้สาย เดี๋ยวนี้เมาส์แบบมีสายผมก็แทบจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เพราะว่ามันเกะกะนะครับ การเสียบสายต่างๆก็ยุ่งยากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทานแคนตาลูปให้หมด โอเคครับเพื่อน บ๊ายบายครับ ครับ ตอนนี้ก็ ตอนแรกว่าจะไม่ออกกำลังกายนะครับ อดใจไม่ไหว ออกดีกว่านะครับ อาจจะออกได้น้อยนะครับ อาจจะออกวันนี้ออกไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะว่านี่ครับฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อกี้เอง โอ้ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกช่วงนี้พูดผิดนะครับ ฝนตกเกือบทุกวัน มา เดี๋ยวเรามาออกเวทกันดีกว่านะครับ ไป
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back.
วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ ยุงเยอะเหลือเกิน เล่นไปตียุงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันเลยนะครับ